สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาชมคุณแม่ตัด ยอด มันม่วงนะครับผมมันเทศนะครับผม เอาไปปลูกอีกต่อนะครับผม นะครับมาดูวิธีตัดนะครับ นี่ครับก็จะเลือกแบบสวยๆนะครับผมเลือกยอดเอานะครับผม แต่ยอดมันม่วงก็กินได้นะครับผม นี่นะครับ น้ำพริกอร่อยนะครับผม วิธีตัดนะครับผม เลือกเอา ต้นสวยๆยอดสวยๆนะครับผม คุณแม่นะครับ บรรยากาศที่สวนนะครับผมบ้านหลังน้อย นี่เป็นปลูกไว้ทำพันธุ์นะครับจุดตรงนี้นะครับผมก็จะรกๆหน่อยนะครับผม ขยายพันธุ์นะครับผม นี่นะครับ ใช้กรรไกรในในการตัดนะครับผม พรุ่งนี้ก็จะมีการปลูกนะครับ นี่นะครับตัด เอาแต่ยอดใหม่ๆไว้นะครับผม สวยครับมีหัวแล้วนะครับผม หัวเต็มเลยนะครับ แต่ยังไม่ได้ขุดนะผมโดนฝนด้วย ยอดกำลังสวยนะครับผม เก็บยอดไป แจวได้นะครับผม น้ำพริกปลาทูนะครับผมอร่อย นี่ครับแล้วค่อยเอาไปเสียบในดินนะครับผม ตัดยอดแบบนี้นะครับผม คุณแม่ตัดนะครับ ต้องทำแบบใจเย็นๆนะครับผม เลือกยอดสวยๆเอานะครับ นี่ครับผม ก็ ตัดเสร็จก็ไว้ตะกร้านะครับผม นี่นะครับ ก็จะมัดแบบนี้นะครับผม ที่ก็จะมีคนมาซื้อนะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเลยนะครับ ก็เอาไว้ไปปลูกนะครับผม เตรียมพื้นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแต่การตัดพันธุ์ไปปลูกนะครับ นี่ ครับก็ที่ก็ใส่ตะกร้าทีนี้ครับผม ถ้าเรามัดแบบนี้เวลาเราปลูกปลูกง่ายนะครับผม นะครับถือปลูกง่ายนะครับผม ถือทีละยอดละยอดในการปลูกมันจะง่ายกว่านะครับผม เราต้องเรียงให้สวยๆนะครับผม ความเรียบร้อย นะครับผม นะครับผม นะครับผมพันธุ์สวยๆเยอะแยะเลยนะครับผม นี่นะครับ เป็นยอดมันม่วงนะครับผม มันเทศนะครับผม นะครับผม นี่นะครับผม ครับพันธุ์นะครับ นี่นะครับ
เออหมู
คุณแม่นะครับผมขยัน อยู่แต่อยู่แต่ในสวนนะครับผม
นี่ไงสวน
ชาวเกษตรทำนาทำสวนทำไร่นะครับผม
โอ้ย
ทำหลายอย่าง มีไก่ไก่ไข่นะครับผมไก่บ้าน ครับผม ครับผม ทำทุกอย่างนะครับผม
มันหมุดไทยดำพูดมาให้
นี่นะครับผมก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมได้กี่กรัมนะครับ ต้องมัดอย่างนี้นะครับผมเวลาปลูกเอาไปปลูกมันจะง่ายนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม มาชมวิธีการตัดมันม่วงนะครับผม มันเทศมันม่วงนะครับผม เอาไปปลูกต่อนะครับผม ตัดยอดไปปลูก ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ